สวัสดีครับ พบกับช่องสังเกต Sanga กันอีกเช่นเคย วันนี้จะมาชมโฆษณา 3BB รักแท้หรือแค่เน็ตแรงกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันในเวลาเดิมของเรานะคะ สายแรกของวันนี้โทรเข้ามาละ สวัสดีค่ะคุณเจ
พี่อ้อยครับ ทำไมคนเราต้องหลอกลวงกันด้วยครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะคะคุณเจ
แรกๆนะพี่ มันดีไปหมดอะ มันชวนฝันนะพี่ บอกตัวเองว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มีอันนั้นอันนี้ให้ แต่ถึงเวลาจริงๆไม่ใช่เลยวะพี่
เออ พี่ว่านะ บางทีคนเราก็มักทำร้ายตัวเองด้วยความคาดหวัง แต่น้องอย่าลืมนะ ความคาดหวังมันก็เหมือนเหรียญสองด้าน มันมีทั้งด้านที่สมหวัง แล้วก็ด้านที่ผิดหวังด้วยนะ
แต่ทำไมอะพี่อ้อย มันจะมีสักอย่างในชีวิตไม่ได้หรือไงที่มันจะได้ดั่งใจอะพี่
ว่าแต่น้องถามใจตัวเองดีๆหรือยัง ว่าน้องอยากได้อะไร
ผมก็แค่อยากได้เน็ตไฟเบอร์ ที่ผมจ่ายตั้งเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาทพี่ เพื่อไอเน็ตร้อยเมกแล้วผมได้อะไร ผมแค่ดูคลิปหมาหกล้มสามนาที ผมยังต้องลุ้นให้ไอแถบเทามันหนีแถบแดงอยู่เลยพี่ จะดูซีรีส์ทั้งที ผมต้องไปขโมย wifi บ้านคนอื่น เชื่อไหมพี่เน็ตผมหลุดบ่อยจนผมเป็นแชมป์โลกเกมไดโนเสาร์ประเภทชายเดี่ยวโอเพ่นแล้วเนี่ย ผมไม่ได้อยากได้ถ้วยบ้าๆนี่ ผมอยากได้เน็ตไฟเบอร์
ใจเย็นๆนะคะน้องเจคะพี่ว่านะ การเผชิญหน้าปัญหาคนเดียว มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะน้อง
แต่ผมไม่เคยปิดกั้นใครนะพี่ ทุกครั้งที่ผมให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตอ่ะเขาไม่เคยทำให้เน็ตผมเร็วขึ้นเลย
Restart router ยัง
แล้วแบบนี้จะให้ผมถามใจตัวเองเหรอ ผมต้องทำยังไงพี่ ผมแค่อยากดูคลิปหมาหกล้ม
ถ้าเป็นแบบนี้ พี่คงต้องถามเจแล้วล่ะว่า เน็ตที่บ้านเจเป็นไฟเบอร์แท้หรือเทียม
อย่าบอกนะว่า
ไฟเบอร์เทียมคือสายใยแก้วถึงแค่ตู้หน้าหมู่บ้านแล้วลากสายอื่นเข้าสู่บ้านเรา ส่วนไฟเบอร์แท้คือสายใยแก้วที่ตรงเข้าสู่ router บ้านเราเลยค่ะน้อง งงอะดิ วิธีดูที่ง่ายกว่านั้นคือดูที่หัว
หัวใจอะพี่
ไม่ใช่จ้ะ
หัวเข่า
เดี๋ยวน้อง
นั่นไง หัวนมแน่ๆ
เจ อย่ากวนตีนค่ะ หัวต่อที่ router สิคะ ดูที่หัว ดูที่หัว ดูที่หัว
หยุดดราม่าแล้วเปลี่ยนเหอะ เปลี่ยนมาใช้ สาม บี บี เน็ตบ้านไฟเบอร์แท้ทั้งเส้น ไม่ดราม่ากล้าท้าพิสูจน์ เปลี่ยนได้แล้วที่ สาม บี บี Shop หรือตัวแทนขายทั่วประเทศ
เป็นยังไงบ้างครับ เจออะไรผิดสังเกตกันบ้างหรือเปล่า จุดที่หนึ่งนาฬิกา นาฬิกาในโฆษณามีความคลาดเคลื่อนกัน นาฬิกาติดผนังบอกเวลาสี่ทุ่มสามสิบสาม ขณะที่บ้านคุณป้าเร็วไปเกือบยี่สิบนาที ส่วนที่ออฟฟิศก็เร็วไปสิบนาที หลังจากคุยกับพี่อ้อยไปได้สักพัก แต่นาฬิกาที่ผนังก็ยังคงเป็นเวลาเดิม แต่บนโต๊ะกลับเป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้าเข้าไปแล้ว จุดที่สองช่างซ่อมเน็ต ทีแรกช่างซ่อมเน็ตยืนอยู่ในระยะที่ประตูสามารถเปิดได้ จากนั้นก็เอ่ยประโยคทองให้รีเซ็ต router ได้ยินแล้วปวดใจแทนจริงๆอ่ะ เมื่อภาพตัดมาอีกที เขากลับมายืนจ่ออยู่ตรงทางเข้าแล้ว จุดที่สามนาฬิกาบนโต๊ะ ทีแรกจะเห็นได้ว่าด้านหลัง router นั้น มีนาฬิกาอยู่ ตัดมาอีกฉากก็ยังเห็นมันตั้งอยู่ แต่พอพี่อ้อยบอกให้เช็คสายเคเบิลที่ต่อเข้า router นาฬิกามันก็หายไปเลยอะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ